หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ
บอกเลยว่าช่วงนี้กระแสมาแรงสุดๆสำหรับศิลปินลูกทุ่งอินดี้อย่างครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ตอนนี้ได้ปิดตำนานกงยูเมืองไทยไปแล้ว เมื่อเจ้าตัวได้เปลี่ยนลุคจากหนุ่มฟิตเนสกล้ามโต หันมาแต่งหญิงแทน จนทำให้ชาวเน็ตต่างหันมาจับตาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัว พร้อมตั้งฉายาใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมว่ามาดามบูลเรียกได้ว่าปังปุริเย่จริง ๆ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ตัดสินใจเปลี่ยนลุคยกแผงว่า มันเกิดจากเพื่อนสาวของตนเอง ให้ไปลองชุดดูหน่อยเผื่อสวย และชุดที่ใส่ก็เป็นชุดผู้หญิง พอใส่แล้วทำไมดูแปลกๆ เวลาใส่เข้าไปทำไมเดินตูดบิด มันเป็นเองธรรมชาติจนรู้สึกว่า หรือเราต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า ยิ่งได้ทาเครื่องสำอางแต่งหน้าแล้ว มันก็เริ่มชัดขึ้น เลยรู้สึกว่าแต่งแบบนี้ก็สวยดี และรู้สึกสนุกผ่อนคลายที่ได้แต่งตัว จึงคิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้หญิงหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าฉันสวย พอแต่งออกมาครั้งแรกก็เขิน ไม่กล้าแสดงออก ตอนที่แต่งตัวช่วงแรกๆก็ไม่ได้แต่งหน้าด้วย หน้ายังดำกระด้างยังดูเป็นผู้ชายอยู่ แต่พอแต่งหน้าด้วยก็เข้ากันดี ซึ่งแรกๆก็มีคนชมว่าเมื่อก่อนไม่ชอบเลยดูเป็นผู้ชายที่แอค แต่พอเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงก็ดูอ่อนโยน และก็สวยด้วย พอจริตเริ่มได้ ตนก็รู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตแบบนี้ในโซเชียล และสุดเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆฮือฮามาก เมื่อเจ๊ไพบูลย์ได้ชวนเจ๊มิ่ง ช่างซ่อมพัดลมในตำนานมาร่วมทำคอนเทนต์ด้วยกันทำเอาแฟนๆตื่นเต้น เมื่อสองตัวแม่คนนี้ได้มาเจอกัน และที่เป็นแฟนจับตามากที่สุด ก็คือคอนเทนต์ที่เจ๊ไพบูลย์ได้ดีดกีตาร์พาเจ๊มิ่งคัฟเวอร์เพลงฮิตวันที่บ่มีอ้ายของต่ายอรทัย บอกเลยว่า inner เจ๊มิ่งนั้นมาเต็มราวกับว่าร้องออกมาจากใจจริงๆ แถมเสียงยังไพเราะสุดๆ โดยชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาคอมเมนต์คลิปนี้มากมายเลยว่า จากแอนตี้สู่ FC เจ๊ไพบูลย์เจ๊บูลย์สวยเหมือนเอศุภชัยเลย จึ้งมากเจ๊บูลย์เจ๊มิ่งป้าเจ๊บูลย์สวยขึ้นทุกมื้อเลยจ้า เจ๊มิ่งมีเสียงเอกลักษณ์จ้า เสียงเพราะมี power เหมือนเดิมนะคะ ชุดสวยขึ้นทุกวันเลยเจ๊บูลย์ว่าแล้วเราไปฟังเพลงเต็มๆกันเลย
ขอบคุณครับสุดยอด